แล้วก็ที่น่าสนใจและต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือกรณีของ การกำหนดนโยบายทางการเงินของประเทศไทย
อา
นะผมว่าจริงอยู่คือมันอาจจะไม่ได้มีนัยยะมากนักนะฮะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยของเราอาจจะปรับขึ้นมาไม่ได้เยอะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะฮะแล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราถ้าเทียบกับประเทศอื่นก็ถือว่ายังคงอยู่ในระดับต่ำ
ครับ อา
เมื่อวานเนี่ยมีการงัดข้อกันเกิดขึ้นอีก
อือฮึ <chuckles> เออ
คือฝั่งของรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คนเดียวกันนะฮะคุณเศรษฐาทวีสิน
โอ้โฮ ครับ ครับ อือฮึ อืม
ก็ส่งสัญญาณมาตลอดว่า
ครับ
แบงก์ชาติน่าจะมีการพิจารณาปรับลดดอกเบี้ยได้แล้ว
อา
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ใช่ไหมฮะฝ้าของแบงก์ชาติโดยทางท่านผู้ว่าคุณเศรษฐพุฒิ
อือฮึ ครับ
ก็บอกเฮ้ยประเทศไทยนี่เศรษฐกิจมันไม่ใช่ไม่ดีนะ
อา
มันก็มีแนวโน้มของการฟื้นตัวนะ
ๆอาใช่ๆๆครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยโอ้โหมีคำคมอยู่
อะฮะๆ
มีคำคมอยู่
คำคมอยู่เออ
ฟังแล้วมัน ถ้าเป็นใครที่เกี่ยวข้อง
<chuckles> อะฮะครับ
หรือถ้า
ครับ
ผู้ว่าเศรษฐพุฒิเขาส่งสัญญาณถึงใคร
ครับ
แบบตั้งใจเนี่ยมันฟังดูแล้วมันก็เสียดแทงอยู่ไม่น้อยนะ
อือฮึ <chuckles> เออนะครับ <chuckles>
wording อย่างเช่นถ้าเราลดอัตราดอกเบี้ยลงก็ไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนจับจ่ายมากขึ้น
ครับ
หรือทำให้บริษัทจีนนำเข้าปิโตรเคมีจากไทยมากขึ้น
อืม
หรือทำให้รัฐบาลเบิกจ่ายงบประมาณเร็วขึ้น
อืม
เพราะนั่นคือ3ปัจจัยหลักที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตช้า
เออ <chuckles> อันนี้แค่หนึ่ง wording นะหนึ่ง wording นะ <chuckles> เออนะครับแหม นะฮะ
ผมว่าถ้าเป็นใครที่เกี่ยวข้องกับ
เออครับ อะฮะ
เรื่องเหล่านี้โดยตรงนี้ฟังแล้วมันเจ็บจี๊ดเลยนะ
<chuckles> เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเออนะฮะ
นัก ลดอัตราดอกเบี้ยไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนจับจ่ายมากขึ้น
อืม <chuckles>
นะ ไม่ได้ทำให้จีนนำเข้าปิโตรเคมีจากไทยมากขึ้น
อา <chuckles> หรือจะทำให้รัฐบาลเบิกจ่ายงบประมาณได้เร็วขึ้น
เพราะนี่คือ3ปัจจัยหลัก
เออ
ที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตช้า
ๆอานะครับ <chuckles> อันนี้เออ
ตามนั้น
เออเออแล้วมีอีกหลายวลีนะ เออไม่ว่าจะเป็นอ่ะ อีกหนึ่งวลีฮะ ในคำให้สัมภาษณ์ของคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยฮะมีความตึงเครียดแต่อยู่ในลักษณะที่สร้างสรรค์ระหว่างรัฐบาลและธนาคารกลางซึ่งยังคงอยู่ตรงนี้เสมอ เพราะเราสวมหมวกคนละใบ ไม่มีเหตุผลใดที่ทั้งสองฝ่ายจะทำงานร่วมกันไม่ได้คุณต้องเข้าใจว่าเรามีบทบาทที่แตกต่างกันตามกฎหมาย อา อันนี้ก็บ่งบอกว่ามันหมวกคนละใบไง สวมหมวกคนละใบนะครับ
แต่จะว่าไปนี่นะฮะ
อือฮึ
การงัดข้อ ระหว่างผู้ควบคุมนโยบาย ทางการคลัง
ครับอือฮึ
กับผู้ควบคุมนโยบายทางการเงิน
อืม
ก็ต้องถือว่าเป็นวิถีทางปกติ
อาใช่ๆวิถีปกติ
อย่างที่ผู้ว่าเศรษฐพุฒิบอกมันสวมหมวกคนละใบ
อืม อาใช่
ฉะนั้นถ้ามองในมุมของการคลังมันก็จะเป็นอย่างหนึ่ง
อืม
มองในมุมของการเงิน
ครับ
มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งดีแล้วฮะ
อืม
อันนี้ก็บ่งชี้ ว่าแบงก์ชาติประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ถูกแทรกแซงนะ
อืมอา
หรืออย่างน้อยในยุคนี้
ครับ
ของผู้ว่าเศรษฐพุฒิเพราะก็ส่งสัญญาณชัดเจน
อืม อือฮึ
ไม่ว่ารัฐบาลจะกดดันมาอย่างไร
อาอาใช่
แต่ก็ทำได้แค่กดดัน
<chuckles> เออใช่
อย่างน้อยหลักการ
อือฮึ
ในหมวกของแบงก์ชาติ
อืม
ก็ยังคงต้องเป็นใหญ่อยู่
อาใช่ๆเออครับ
ใช่ไหมฮะ โอเคก็เดี๋ยวติดตามดูแต่ว่าด้วยการประชุมกนง.ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
5-2 นะ
อา 5:2
มันเสียงไม่ได้ solid แล้วนะ
อาใช่
ก่อนหน้านี้มันจะ 7-0 ตอนนี้เป็น
อืมๆ
5-2 ในเรื่องของการจะปรับหรือไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าการประชุมรอบที่จะถึงนี้
ก็
จะมีเพิ่ม เสียงที่
อือฮึ
บ่งชี้ว่าประเทศไทยถึงจุดที่จะต้องลดดอกเบี้ยแล้วหรือเปล่า
เออๆมันอาจจะกลายเป็น4:3ไหม ในแง่ของคงอัตราดอกเบี้ยหรือไม่แน่ อาจจะเป็นลดอัตราดอกเบี้ยไปเลยอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกัน
ครับ อันนี้ประชุม
ประมาณเมษายน
เมษายน
อานะครับ
คืออย่างน้อยในมุมของตลาดทุนนะพี่สุภชัย
ครับ
ถ้ามันออกมา 5-2 อีกรอบ
อืม
ผมว่าอันนี้ถือว่า in line
อ๋อ in line ใช่ 5:2 in line
แต่ถ้า มันกลายเป็น 4-3 เนี่ย
เออ
อย่างน้อยตลาดหุ้นตอบรับเป็นบวกก่อน
อือฮึ อาๆๆๆ
อันนี้ในมุมของ sentiment นะฮะ
ครับอืม sentiment นะ
ในมุมของ sentiment นะ
อะฮะ
ถ้าเอาในเชิง fundamental อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกเนี่ย
อือฮึ
เรื่องว่าจะลดดอกเบี้ย มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจีนจะมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะ
เออ
ไม่ได้หมายถึงว่าจีนจะนำเข้าปิโตรเคมีจากเรามากขึ้นนะ
อา
แล้วก็ไม่ได้ทำให้รัฐบาลเบิกจ่ายงบประมาณเร็วขึ้นนะ
อือฮึ
ผมว่าตรงนี้เป็นวลีเป็น wording ที่ดีที่น่าสนใจต้องไฮไลท์เอาไว้
อืมๆ อาๆๆๆใช่ๆครับ
นะแล้วเอาขึ้นหิ้งไว้เลย
<chuckles> เออๆ
ตอนนี้นะเอาขึ้นหิ้งไว้ก่อน
ครับ อืมๆ
แล้วเดี๋ยวดูว่า รัฐบาลจะแก้เกม
อะฮะ
จะแก้ลำตรงนี้อย่างไรถูกไหมแต่ถ้ามันมี
อืมครับ
4-3 ออกมาสมมติการประชุมรอบเมษายนผมว่าตลาดหุ้นตอบรับเป็นบวก
อาเพราะคนจะมองว่าอ้าวรอบมิถุนาแหงๆลดแน่ๆถูกเปล่าครับ
ถูกต้องแล้วก็มองในเชิงของทฤษฎีเนี่ย
อืม ครับ
การ ส่งสัญญาณถึงการปรับลด อัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อือฮึ
ในมุมของตลาดหุ้น
ครับ
ก็จะมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น
อือฮึ
ของตลาดหุ้นขาขึ้น
อ๋อ
เพราะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในทีมันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อาใช่
กระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยที่มากขึ้น
ครับ
นะฮะแต่ถ้ายึดโยงตามข้อเท็จจริง
อือฮึ
ประเทศไทยก็ไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยอะไรมาเยอะแยะนะ
อาๆๆใช่ๆ
คือมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็น ปัจจัยที่มันกดดันหรือทำให้นโยบายทางการเงินมันเข้ม
อือฮึ
จนเกินจำเป็น
อืมๆๆๆ
นั่นคือข้อเท็จจริงแต่อย่าลืมว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันอยู่กับความหวัง
ครับ อาใช่อยู่กับความหวัง
อยู่กับความหวังนะ
อา
อยู่กับความคาดหมาย
อาใช่ๆ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็เป็นปกติวิสัยของตลาดหุ้น
อืม
แล้วมันมักจะเล่นรับกับสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ล่วงหน้า
อืมก่อนเสมอ
เสมอ
<chuckles> เสมอเสมอก่อนเสมอนะครับเออ
บอกว่าจะประกาศงบออกมาดีนะปีนี้จะ
อะฮะ
all time high
อา
ตลาดหุ้นหรือราคาหุ้นมันตอบรับตั้งแต่ต้นปีเลย
เออใช่ๆๆ
นะมาเพราะมันเป็นตลาดของการเก็งกำไรไง
อาๆใช่
มันเป็นตลาดที่มันอยู่บน hope อยู่บน expectation
เออๆๆๆ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่ง hope และ expectation นั้น
อือฮึ
มันก็จะมีออกมาในหลากหลายรูปแบบก็มีเสียงแตก
อือฮึอาใช่
นะฮะบ้างก็ว่าจะโตเยอะบ้างก็ว่าจะโตน้อยบ้างก็ว่าจะไม่โต
อืม อืม
มันก็เป็นที่มาของอะไรฮะ
ครับ
bid offer
อาอาๆๆๆๆๆ
มันเป็นที่มาของแรงซื้อแรงขาย
เออใช่ๆ
ก็คือ demand supply ในตลาดอันนี้ก็คือตัวขับเคลื่อนราคาหุ้นและดัชนี
อาในช่วงไหนที่มี hope เยอะๆก็จะมี แรงบิดเยอะถูกเปล่าครับ
ถูก
<chuckles> Demand จะเยอะขึ้นนะครับ
แต่พวก hope เยอะๆก็อนุมานได้ว่าเข้ามาซื้อถูกไหม
อาใช
พ่วกที่ตั้ง hope ตั้งความหวังไว้สูง
ๆอา
ก็เป็นพวกที่เข้ามาซื้อ
ครับ
แต่ถ้าไม่มีคนขาย
อือฮึ
มันก็ซื้อไม่ได้
อาใช่ครับ
นั่นเองก็แปลว่าในขณะที่มี
อือ
ความคาดหวังอยู่
อาๆ
จำนวนหนึ่ง
ครับ
มันก็จะมี การไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่างอีกจำนวนหนึ่ง
อาๆ อา อีกจำนวนหนึ่งอา
แล้วพวกที่เห็นต่างไม่เห็นด้วย
อือฮึ
ก็คือพวกที่ขายหุ้นให้
อาๆใช่
มันก็คือ zero sum game
อืมๆใช่ๆ
มันเป็น demand supply ของตลาดพี่สุภชัยนะ
อืมๆๆครับ
แต่มันเป็นตลาดของความคาดหวังของความคาดหมาย
อืม
การคาดเดา
ครับ <chuckles> อะไรก็แล้วสุดแต่แล้วแต่นะ
อะไรต่อมีอะไรในลักษณะเนี้ยใช่ไหมฮะแต่มันก็ต้องมีการเสียงแตก
อาๆๆใช่ๆอา
คือเสียงแตกเท่านั้นถึงจะทำให้เกิดการพนันขันต่อ
อืมๆๆใช่ๆๆๆมันต้องมีเสียงแตก
ถูกไหม
อา
แมนยูลิเวอร์พูลสมมุติคนเชียร์แมนยู
ครับ
อีกคนเชียร์ลิเวอร์พูล
อา
ต่างคนก็ต่างบอกว่าทีมที่ตัวเองชอบจะชนะ
เออๆๆ
เถียงกันไปไม่จบอ้าวงั้นพนันกันไหม
อา อาต่างคนต่างมั่นมันจะเกิดพนันเกิดขึ้นถูกไหมครับ <chuckles>
เห็นไหม แต่ไอการพนันขันต่อเนี้ย
ครับอือฮึ
คือไม่ได้หมายถึงว่าตลาดหุ้นเป็นบ่อนการพนันนะให้ตายเถอะ
อะฮะ อะฮะ
ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเลย
อืมๆๆ
และจริงๆแล้วตลาดหุ้นมันไม่ใช่บ่อนการพนัน
ใช่
ถ้าเรา จะมองมันว่ามันเป็นตลาดหุ้น
อือๆๆ
มองด้วยหลักการมองด้วยองค์ความรู้มองด้วยตรรกะที่ถูกต้องมันก็ไม่ใช่บ่อนการพนัน
อืมๆ อาๆๆครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ต้องบอกว่าไอ้พฤติการในลักษณะที่คล้ายกับการพนันขันต่อเนี่ย
อือฮึ
มันก็นำมาซึ่งสภาพคล่องในการซื้อขาย
อืมอือๆๆ
ก็เหมือนกันฝั่งไม่เห็นด้วยก็ขายมาสิ
อาๆๆใช่
ฝั่งที่เห็นด้วยก็ซื้อไปสิ
อาๆๆเออๆครับ
ใช่ไหมฮะยิ่ง ไม่ลงรอยในทางความคิดกันมากขึ้นเท่าไหร่
อืม
การพนันขันต่อตรงนี้มันก็ยิ่งเกิดขึ้นเยอะ
อืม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 
มันก็จะมีการซื้อขายซื้อขายซื้อขาย
ครับ
แล้วก็ทำให้บรรยากาศมันคึกคักขึ้นมา
อ่าอ่า
ไอ้บรรยากาศคึกคักนี่แหละมันก็ทำให้
ครับ
นะฮะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
อืม
ฝั่งที่เป็นดีมาน
อืมอ่า
ที่เป็นแรงซื้อ
ครับ
นะฮะก็จะทุ่มสรรพกำลังเข้ามา
อืม ครับ
และนั่นเองก็คือปัจจัยหลักที่ทำให้ดัชนีมันฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างเป็นรูปธรรม
อืมมันดูเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ไปด้วยกันเลยนะ <laughs> ต่อไปด้วยกันเลยนะ
ครับ
แรงซื้อ demand แล้วก็เรื่องดัชนี เออนะครับ
เห็นไหมผมว่ามันสอดรับกันหมดนะ
สอดรับสอดรับเพราะว่าอย่างที่ถ้าย้อนไปสัก6-7 เดือนที่แล้วนะตอนนั้นนะเราแทบจะไม่มี
อืม
hope เลยนะ ดัชนีก็ไปไม่ได้พอออกมาปุ๊บอ่ะ hope มีเหมือนกันแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่เป็นไปตาม hope มันก็ซึมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
5-6 เดือนนะซึมอยู่เนี่ยไปไหนไม่ได้เลยนะครับอืม
อ้าวดูบรรยากาศก็ดีขึ้นนะ
อ่า
แล้วก็ ไฟกันไปอีกนานๆนายกกับผู้ว่าแบงค์ชาติ
<laughs> เออใช่
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่ไฟกันเนี่ย
<laughs> อันนั้นน่ะ
มันก็น่าสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมันมีการแทรกแซงหรือ
เออเออ
acting in concert
อืมอืม
อะไรกันหรือเปล่า
อ่าเออ
ไฟกันไปอย่างนี้ละดีละ
ดีละดีละ
มันเป็นไปตามหลักการแล้วมันก็ควรต้องเป็นอย่างเนี้ย
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ <laughs> นะครับ